สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาแนะนำ อุปกรณ์ตัวที่สามของการทำกาแฟดื่มเองนะครับกาแฟดำนะที่ทำดื่มเนี่ยหลังจากได้ดูรีวิวการทำ อุปกรณ์ตัวบดไปแล้วต่อไปนี่เป็นหม้อต้ม เพิ่งได้มาใหม่ นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยว่า มันเป็นยังไง มันแก้วกาแฟแหละทำจากสแตนเลส อย่างดีหรือเปล่าไม่รู้
รู
นะครับอันนี้เป็นสำหรับ ใส่เนื้อกาแฟเข้ามา เพื่อต้ม แล้วก็ก็จะมีเตาด้วย นี่อุปกรณ์ตัวถัดไป ถ้าใครไม่สะดวกก็ไปก่อไฟต้มเองแต่อันนี้เป็นเตาไฟฟ้า มาพร้อมกับหม้อเลยเตากับหม้อ หลังจากเราบดกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คืออุปกรณ์ชิ้นถัดไปที่ต้องมี แล้วเราก็ นำเตามาตั้งหม้อไฟฟ้าแล้วเสียบนะครับ อุปกรณ์ก็ใกล้ครบแล้วนะครับจะมีตัวบดนี่ตัวนี้เราได้รีวิวให้ดูไปแล้วจะมีสองชนิดนะครับ แบบสแตนเลสกับแบบอันนี้ดูคลาสสิก หลังจากบด เมล็ดกาแฟที่คั่วเสร็จเรียบร้อยก็ใส่หม้อนี้อุปกรณ์เริ่มจะครบแล้วนะครับ ก็เหลือเพียงอย่างเดียวก็คือเมล็ดกาแฟ แล้วก็ คั่ว บด แล้วก็มาใส่กานี้แล้วเราจะชิมให้ดูว่ามันอร่อยแค่ไหนนะครับเปิดปิดได้นะครับ ยังไงครับ อุปกรณ์เริ่มครบแล้ว
ต้องหมุนมัน
นี่
หมุนเกลียวได้
มันถอดได้ด้วย
ใส่กาแฟ
ใส่กาแฟข้างใน ครับ
ข้างล่างใส่น้ำ
แล้วมันจะดันขึ้นมาบนแก้วเอง เดี๋ยวไปดูตอนทำเนื้อกาแฟแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ต้องใช้ไฟฟ้านะ ใช้แก๊สไม่ได้ สำหรับทำดื่มเองที่บ้านถ้าครบแล้วสามชิ้น สี่ชิ้นทั้งเตาไฟฟ้า เครื่องบด ถ้ามีเมล็ดกาแฟก็ทำดื่มเองได้แล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ต่อไปจะ ให้ดูตอนการขั้นตอนการบดและการต้มกาแฟแล้วดื่มชิมว่ามันจะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
전할 수 있게 나의 품에 가득 안고 고백할 거야. You will always be my.